นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับแอดมินอยู่ที่สนามรามอินทรานะครับเป็นคู่แรกในรายการนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ ฝั่งหลังมาเป็น เจ้าโอป๋าหมานแล้วก็เจ้าโบดทีมงานสะพานแพงนะครับ ฝั่งนู้นเป็นทีมงานสวนสยามพี่ชาติพี่ เตี้ยแล้วก็จออูนะครับป๋าหมานกับจออูแลกข้ามฟรีนะครับ ตอนนี้แต้มเท่ากันที่สี่ต่อสี่ เอาครับพี่เตี้ยยกขึ้นมาอยู่ที่จออูมงเข้ามาเอาเจ้าโบดเปิดหนึ่งโอยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเข้าให้เรียบร้อยไหมเอายังอยู่เอาอยู่หนึ่ง สองอยู่ที่ป๋าหมานว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เฮ้ยอยู่ไม่อยู่เอายังอยู่อยู่ที่ป๋าหมานป๋าหมานสันแบ็คเข้าไปเอาพี่เทียบเปิดได้พี่ชาติยกขึ้นมาเจ้าเจ้าอูมงเข้าไปเจ้าโอยังตู้ยไม่ได้แล้วครับ สี่ห้า ส่วนสยามเสิร์ฟมาเอ้าจะโตเปิดยกขึ้นให้ป๋าหมานป๋าหมานปักเขาให้เอ้าพี่ชาติเปิดเขาพี่เตี้ยยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าอูมงเข้ามาเอ้าเรียบร้อยตีเสมอกันแล้วครับที่ห้าต่อห้า พี่สิมพี่สิม ให้ให้ไอ้ไอ้นั่นไอ้เจ๊ขาวเนี่ยให้มากวาดพื้นตรงนี้หน่อยมันมองไม่เห็นเส้น มันเป็นดินทับไว้อยู่ เออต้องต้องต้องเส้นสองเส้นหลังหลังน่ะอืมอืม ห้าห้าแต้มเท่าเอาเสิร์ฟมาเอาหนึ่ง สอง ปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย ทักทายทางที่สิบเอ็ดท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับ ห้าห้า เอาเสือไปเอาพิชาติเปิดพี่เตี้ยยกขึ้นมาเอายกล้นเจ้าโอเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่ป๋าหมานป๋าหมานสั่นแบ็คเขาให้โอ้ยโดนเกี่ยวหลังเท้าโยกขึ้นมาจอวูมงยอดหนึ่งเอาป๋าหมานโก้ยนะครับรีบไปหน่อยนะครับไม่ข้าม ทักทายนะครับเอ่อโปรบัตรหนองลีทักทายสอบุษบาขนส่งนะครับทักทายคุณทวิตด้วยนะครับ ทวิต กำพองกำอะไรนี่ คู่เอกใครครับคู่เอก มีแต่ก็ดีๆหลายคู่อยู่นะครับวันนี้ คู่เอกก็ยกให้เป็น ใครล่ะครับมันมีผมยังไม่เห็นโปรแกรมนะครับ เอาสันแบ็กไปเอาโดนแง่งโอ้โห ดีจ้า อยากรู้ไหมอยู่ไหน อยู่ในใจเสมอ เห็นไหม
ไปดูได้
น้ำตะกร้อ
ไปดูแล้วได้อะไร
ฮะ กำลังไลฟ์สดตะกร้ออยู่
เออเออแค่นี้แหละ
จ้าจ้า เอาเปิดเจ้าโอยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานป๋าหมานเขียวไปโอเรียบร้อย ห้าหกนะครับเอาเปิดหัว จะโอยกขึ้นไปเอาป๋าหมานสั้นแบกเข้าไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อย หกห้านะครับ เอาเปิดพี่เตี้ยยกขึ้นมาอยู่ที่จออูมงเข้ามาเอา ปีนะครับมงดีนะครับ แต้มห้าหกนะครับสวนสยามแต้มตามอยู่ทักทายทั้งสี่สิบหกท่านนะครับ ทักทายคุณเชษฐาด้วยนะครับ เอาเซิร์ฟมา จะโมดเปิดหัว โอ้ยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานยกหางด้วยเตะไหมโอ้ยตั้งเตะได้อยู่เอาละครับพี่เตี้ยยกขึ้นมายกล้นหนึ่ง สองอยู่ที่ป๋าหมานเขียวไปโอ้ยยังอยู่ที่สวนสยามสวนสยามโอ้เรียบร้อยตีเสมอแล้วครับหกต่อหก ทักทายป๋าพลนะครับ ทักทายเทพทองหล่อทักทายอนันต์ยุงทองทักทายน้องเพียวเพียวทักทายเจ้าบอยปีนังด้วยนะครับทักทายบังโก้นครปฐมนะครับ ทักทายพี่ยาวสวนพี่ยาวนะครับ ทักทายคุณ ทักทายคุณสมพงษ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ หกต่อหกนะครับแต้มเท่า ทักทายเจ้าป๊อบบางบอเอาเสือไป เอาพี่เตี้ยเปิดหัวเอายกขึ้นมายกห่างด้วยจออูมงได้ไหมเอาเจ้าโบดยังเกี่ยวอยู่ที่ป๋าหมานป๋าหมานปักเขาให้เรียบร้อย โอ้นะครับ เจ็ดหก ทักทายเจ้าไอ้นะครับไอ้พระรามสามเอาเสือไป เอาเปิดหัว เอาบีเทียยกขึ้นมาเอาโมงมาเรียบร้อย นี่เป็นคู่แรกในรายการนะครับ หกเจ็ด เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเขาให้เรียบร้อยโอ้ยังอยู่เอาโมงมาโดนเกี่ยวเกี่ยวเอาป๋าหมานโอ้ ป๋าหมานยังไม่ลุกนะครับ แต้มเท่ากันที่เจ็ดต่อเจ็ด เจ็ดต่อเจ็ด เอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานป๋าหมานมงโอ้ย โอ้โหถือว่า ยกไม่เข้าป๋าหมานแก้ไขด้วยการมงหัวไปนะครับ ทักทายดิสันแบ็กด้วยนะครับทักทายเด็กผี แดงนครโพ เอฟ ซี ป๋าแปงครับป๋าแปงยืนให้กำลังใจอยู่หลังสนามนะครับ เอามงมากแก้งเกียวเอาแล้วเจ้าโอยกขึ้นไปอยู่ที่โอ้ย โอ้เจ้าโอยกเสียนะครับ พ่อใหญ่แปง พ่อใหญ่แปง เจ้าไปเอาไม้กวาดมากวาดพื้นมันนี่นี่มันเป็นไส้นั่น เอาเสิร์ฟมา เอาเปิดหัวได้เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเข้าไปโอ้ยลูกลงนะครับแก ปักมันแป๊กนะครับแป๊กมันลูกไม่ออก นั่นไม่กวด ไม่กวดที่นั่นนั่นนั่น เจ้าเห็นมันมันมันบ่เห็นมันแน่บ่เห็น เนี่ยเห็นบ่มันบ่เห็นดอก เจ้าเห็นมันบ่เห็น เบิ่งทีละเห็นบ่ เอาไม่กวาดขนอ่อนเนี่ยนู่นนู่นไม่กวาดขนอ่อน แถวแถวสองเส้นน่ะกวาดเอาหมดเลยเป็นทรายเออ กวาดเบาๆกวาดเบาๆ เออกวาดมาให้มันออกนอกสนามเลยให้มันกวาดออกมานอกสนามเลย เอาไว้นี่นะนี่เดี๋ยวจะกวาดให้เองเอาไว้นี่แหละมันกวาดแค่นั้นมันกวาดให้มันสะอาด เออเดี๋ยวไปกวาดให้โอเค เอายกขึ้นมาจออูโมงมาเอ้ยเกี่ยวหลังเท้าอยู่ที่ป๋าหมันมงเข้าไป โอ้ยนะครับป๋าหมันอาศัยนะครับ ถ้ามันล้นไปนี่เสียแน่นอนป๋าหมันต้องมงก่อนทักทายน้องพีพีครับสวัสดีครับทักทายชาตรีด้วยนะครับสวัสดีครับ ทักทายทั้งห้าสิบกว่าท่านนะครับ ทักทายจันเจ้าด้วยนะครับทักทายวิชัยคมสันนะครับเอ้าจออูเปิดหนึ่งพี่เตี้ยยกขึ้นมาอยู่ที่จออูมงยอดโอ้ยเรียบร้อย กวดไหมกวดไม่ดีกวดทั้งเบิดมัน ฮะ เอาขวดน้ำมันออกแล้วนะมันที่ถือคุณ เอาเปิดหัวเอาแล้วเจ้าโอยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเรียบร้อยไหมโอ้ยโดนเกี่ยวหลังเท้าเอาแย่งกันยกแย่งกันยกมงยอดโอ้ยนะครับ สองคนนะครับทั้งเจ้าโมดแทนที่จะเข้าไปข้างหน้านะครับ ปีดีเตะยังปีดียังไม่เตะนะครับปีดีเราเตะเที่ยงคืนนะครับ ปีดียังไม่มานะครับนักกีฬานะครับนักกีฬาปีดียังไม่มา ฝั่งคู่ต่อสู้ก็ยังไม่มา ทักทายนายคลองมะเดื่อพิสิทธิ์นะครับทักทายเจ้าโมไนนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปป๋าหมานปักเรียบร้อยไหมโอ้ยปักใส่ฝั่งตัวเองแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่ากันอีกแล้วครับเก้าเก้า สิบสาม เก้าเก้าแต้มเท่าเอาเสือมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเขาให้เรียบร้อย มาลูฮาทำไมไม่ซื้อเป๊ปซี่ เอาเป๊ปซี่มาขวดหนึ่ง เก้าเก้าแต้มเท่า เอาเสิร์ฟไป เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาเอาว่าไงมงมาโอ้ยเจ้าโอเกี่ยวโอ้ยเกี่ยวเสียแล้วครับ ขอบคุณครับ เอาเสิร์ฟมาเอามวดเปิด โอ้ยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมานปักเรียบร้อยไหมโอ้ยโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่จออูมงยอดโอ้ เรียบร้อยสวนสยามหนีไปเป็นสิบต่อเก้า สิบเก้า เอาเสือมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมันป้าเขาให้เรียบร้อยโอ้ยโดนเกี่ยวอีกเอายกขึ้นมาอยู่ที่ซออุ้มมงมาเอาโดน เอาละครับส่วนสยามหนีไปเป็นสิบเอ็ดต่อเก้า ทักทายป่ามิตรหงสำโรงด้วยนะครับทักทายบุญส่งดวงดีนะครับ สิบเอ็ดต่อเก้า เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมันป้าเขาให้ ฝนไม่ตกแล้วป๋า ใช่ครับรามอินทราไม่มีฝนนะครับเพราะว่าไม้หน้าสามปักไว้ครับ ตะไคร้ปักไม่อยู่ต้องเอาไม้หน้าสามปักไว้นะครับ เก้าสิบเอ็ดเอาเสือไปเอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่จออุ้มมงเข้าไป ก็บอกให้กวาดเส้นออกให้มันชัดก็ไม่กวาดเป็นอย่างนั้นแหละเออ เอายก เอามงมาเรียบร้อย ไปไหนแปง ไอ้แปง นั่นแหละนั่นแหละนะครับบอกให้กวาดให้กวาดไม่กวาดอย่างนั้นแหละ เส้นมันมองไม่ชัด เอาเสือมาเอาโมดเปิด โอ้ยกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมันโอ้ยกล้น เอาพี่เตี้ยยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าม่วงมาเรียบร้อย ทักทายบูธออโต้โซบีนะครับทักทายเจ้าแพนนะครับทักทายคุณแม่ด้วยนะครับ คุณแม่เบญจวรรณนะครับ ทักทายขจิตสมจินนะครับสวัสดีครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทราอารีนานะครับ ทักทายชาญตีกุลนะครับพ่อน้องแบงค์นะครับ วันนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับสนามรามอินทรากับสโลแกนตะกร้อเลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์สดนะครับเตะได้เตะไปนะครับ เราอยู่กันยาวๆแล้วครับวันนี้ ชดเชยเสาร์ที่แล้วไม่ได้มานะครับ สิบสองต่อสิบเกมไม่เกม เอาละครับสวนสยามเสิร์ฟมาแล้วเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่ป๋าหมันปักเขาหาเขาดงเรียบร้อยปักออกแล้วครับ โดนปลายรองเท้านะครับลูกออกหลังสนามครับสวนสยามเอาชนะไปสิบสามต่อสิบนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวคู่ต่อไปเดี๋ยวแอดมินจะไลฟ์สดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ ทักทายกับจิตสมจินด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ